ผมวันนี้ก็จะพามาดูข้าวโพด GT ในอายุ 1 เดือนกับอีก 2 วันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยเขียวสวยงามมากนะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้ก็จะเป็น 20-8-8 นะครับ ใส่เพียงรอบเดียวนะครับ นี่ แล้วก็หญ้าที่ไม่มีแบบนี้นะครับ ผมก็ใช้อยู่ 2 รอบนะครับ รอบแรกก็จะเป็นไกลโฟเซตผสมไตรโคเพอร์ แล้วก็ผสมอะลาคอนะครับพ่นทับ หลังจากที่ลงเมล็ดแล้วนะครับ หลังจากนั้น 21 วันผมก็ใช้ทินโซนนะครับ ชุดทินโซนตราหัวเสือนะครับ พ่นแล้วก็จะไม่มีหญ้าแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยต้นอ้วนเลยนะครับ เดี๋ยวนับจากนี้ไปอีก 10 กว่าวันผมก็จะใส่ 4600 บวกกับ 15 4 25 นะครับ ของหัวเสือนะครับ เพื่อที่จะให้ข้าวโพดเนี่ยมีน้ำหนักนะครับผม แต่ตอนนี้ก็สวยงามอยู่นะครับผม โอ้โห ประมาณนี้เลยข้าวโพด GT โอเค ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้า